Hardcore Gamer.
อ่าเยี่ยมมากนะครับกลับมาโอ้ what the fuck that bullet yeah นี่ก็เป็นห้องเด็กนะครับอ้าวเข้าไม่ได้นะฮะเด็กน้อยนะฮะอ่า Bang Maternity ward. Hey, what's up, girls? Boom. What the fuck? Suck that bullet. Suck my bullet, bitch. ไอสัตว์ไม่โดนเลยวะ Yeah, you dead now, bitch. Shotgun shotgun Hey, what's up, girls?
Hey, watch it!
อ้าวทำไมยังมีคนเหลือรอดชีวิตวะเนี่ย เฮ้ยท่านนายก
Idiot.
ท่านนายก นี่
Idiot.
นี่ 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 bang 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 อ่าได้ปืนมาแล้วนะครับเราไม่ได้ฆ่าเขาเราอย่าไปฆ่าเขาเราแค่ขโมยปืนเข้ามา bang เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้แมวเออออกมาในโลกของความจริงแล้วพยายามมึงเองเลวอีเลว แมวเหรอแมวเหรอแมวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวทางยาวงี้แม่งมันต้องแวบมาอีกแน่เลยนะครับและเดี๋ยวพึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะฮะโอเค Hey, what's up, go bang bang suck my bullet bitch
Ugh,
yeah นานมาอีกแล้วเอ้ากลับมาที่เดิมนี่ว่ะ
motorcycle deserve up.
You ain't ready for this.
เฮ้ยอุ้ยเชี่ยมีหายตัวด้วย ฟีฟ่าฟีฟ่า winning winning กู winning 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โง่โหโง่ดังนะครับแม่งหายตัวได้นะครับระวังให้ดีนะครับ อ่าหัววัวนะยังไม่ได้ใช้เลยอ่าระเบิดนะฮะเก็บไว้นะครับ คว้างระเบิดไปแล้วไอ้สัตว์ นี่เอ้ามันเป็นเหี้ยอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 คว้างระเบิดไปแล้ว ไอ้โหเวรเลวไม่โดนเลยเปลืองนะอ่าใจจริงนะ ชิวแอ you dead now bitch Take that yeah อุ้ย What the fuck I don't want to go in here อ้าวอันนี้คนบ้าครับนะอ่าเยอะรถนะฮะ
Oh, yeah.
โอเคนะครับแล้วก็ไปนะครับ
Mm-hmm.
อ่า
That stuff really works.
Hey, what's up guys? You want this? Yeah. What is this shit? Hey. Whoa, go around, spin around.
โอ้ย ปืนเหลือสองนัดสุดท้ายนะครับต้องเก็บไว้อย่างประหยัดเลยนะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวอ่า Molotov over here
Really?
Molotov Molotov over here เฮ้ยเล่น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 ตูม ฮ่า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  Molotov ตูมโดนเต็มเต็ม ไอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห อย่าอย่าอย่าวิ่งมาอย่าวิ่ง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 มาหากูแล้ว เฮ้ยหยุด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  กูบอกหยุดไอ้สัสเอออยู่หน้าห้องเลยมึง โอ้มีการดับไฟด้วยนะฮะ ดับไฟดับไฟเหรอดับไฟเหรอ อุ้ย ของแถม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 ซื้อหนึ่งแถมสอง อันนี้ก็ไอ้เล่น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 ก็ตายไปแล้วนะครับเจอกูเอ่อบวกไปนะฮะ อ่า อ่าหัววัวนะครับเรายังไม่ใช้เราเก็บไว้นะครับ อ่าเก็บมานะครับระเบิดมันด้วยนะฮะ อ่านะฮะ เฮ้ยเล่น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 ตูม เล่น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 เอาไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่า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 หมุนโอ้โหไม่หมุนหมุนคอด้วยอย่าอย่าอย่าหลุดนะเยี่ยว
Now the flowers will grow.
กูเยี่ยว เฮ้ยแปลกเว้ย นั่น คว้างระเบิดใส่กูเลย มึงไม่เล่นเล่นละมาหากูละ ลาลาลาแล้วผู้ชายหลั่นล้าไปมึงเอาผู้ชายหลั่นล้ามึง
One to grow on.
ไอ้ผู้ชายหลั่นล้าผู้ชายหลั่นล้า อะไรละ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 บุ้ม
I feel better already.
ไป เก็บไปนะครับ เฮ้ย วิ่งนิ่งวิ่งนิ่งนี่ นี่ นี่อุ้ยอุ้ยปะปะดาวกระจาย เอ้ยมายิงไม่ได้วะ โอ้ยโทษทีมั้งอะบูม What the fuck is this shit? Now take that bitch. แฟนอุ้ย
I mm,
นี
that stuff really works.
่ นี่ นี่ เอ้าจะหลบทำไมวะ นี่ นี่อ่า You fail buddy yeah เผาแม่งเลย เฮ้ยนั่นมันลูกเบเบดลูกข่างสถานฟ้า นะฮะที่คุณเห็นนะนี่เป็นเบเบดนะครับ อ่านะฮะเบเบดนะฮะในตำนานนะครับอ่าวิธีง่ายๆเราต้องอ่า จุดไฟเผานะครับแล้วก็รอเบเบดมานะครับเบเบดในตำนานนะครับเบเบดไฟนะครับเบเบดไฟนะฮะ ฟีนิกซ์นะฮะเป็นฟีนิกซ์อันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ธาตุอะไรวะเนี่ยเฮ้ย no ลงไป yeah get the fuck down เอ้ยสัสเย้ ลงไปเล่นนะเฮ้ยเฮียระเบิดไว้
I, mm,
หาย
that stuff really works.
อ่า เบเบ้ในตำนาน เฮ้ยเดินอะไรเนี่ย Holy shit แมวเออ แอล เออแอลเออมีสีฟ้าด้วยนะมีเด็กเหี้ยสีฟ้าด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อ นี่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  นี่นี่ นี่นี่ตาย เออไอ้เหี้ยนั่นโดนแรงพายุปั่นโดนเบเบดเบเบดลูกข่างสถานฟ้า ไม่ตายยากอย่างวะของแถม ของแถม เออตาย เฮ้ยนี่เบเบ้เดี๋ยวเบเบ้เดี๋ยว three two one go shoot อ่าลงไป กูรอดแล้วแดกของเพิ่มพลังนะครับ
Ah, I feel better already.
เฮียไม่รู้เฮ้ยนั่นมันเบเบ้ในตำนานเต่าขนองโอ้โหสุดยอดเบเบ้นะครับมันต้องอยู่ใน ที่ชื้นด้วยนะเห็นไหมเต่าขนองเต่าขนองเหรอมึง เต่าขนองเหรอ อ่า เดี๋ยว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 อู้เย่ ขึ้นสิวะ อ่าไปนะครับอ่า shotgun นะครับ What the
Oh, please, not the Garys again. Anything but the Garys.
เฮ้ยเล่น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 มาแล้วเอาเอาฆ่าพวกกันเองอีกโอ้โหคนโง่เลยสัตว์ เล่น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  วิธีการ
Don't crowd, there's plenty for everyone.
แบงบูม อ้าวทำไมไอ้เหี้ยนี่นิ่งวะ เฮ้ยมึงคนดีเหรอเนี่ยนิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์โอ้โห เนียนเหรอมึงเนียนเหรอมึงหลอกกูได้สัตว์แต่คราวหน้าไม่คราวนี้กูยอมสัตว์ แม่งคือเดินโคตรเนียนอะเดินแบบสบายใจแล้วมันมาชน กู
I'm pretty sure I'm not seeing that.
เฮ้ย bang yeah bang multi kill yeah triple kill โอ้โหโอ้โหมึงเบเบดลูกเต่า สถานฟ้า ลูกข่างสถานฟ้า เฮ้ยอย่า ไป ไปไป ไปไปรองเท้าไม่ต้องทำมาจากของดีนะฮะไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเตะเบเบดได้นะรองเท้าคุณอาจจะพังได้นะครับ เออ เฮ้ยแป้งแป้ง ถ้ารองเท้าคุณไม่ดีรองเท้าคุณอาจจะขาดได้และรวมทั้งนิ้วเท้าคุณด้วยนะครับวิ เฮียเนี่ย
Now I can see the music.
ในน้ำเหรอเนี่ยอ้าว เย่ได้หายแล้วเย่ fuck shit holy crap got some bullet ได้ What the fuck shit shit I got some bullet yeah
I feel better already.
I feel อุ้ยอุ้ยสัตว์ โดนไฟ เยี่ยวใส่ตัวเองนะเพื่อดับไฟนะฮะ ไอ้สกายแบงไอ้สกายแบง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  แบง yeah what the เอาเชียลงประตูได้ สัตว์เอากูไปด้วย no Electronic lock shutting off breaking will open all gate อ่าถ้ามันถ้าอันนี้พังนะฮะเราสามารถเปิดประตูได้นะอ่าเยี่ยวใส่นะ
That's the ticket.
เอา อ้าว เชี่ยไหมไม่ช็อตวะ ช็อตดี Fuck open up bitch God damn it open up ไอสัตว์แม่งกูเยี่ยวโอ้โหเต็มผนังแล้วเนี่ย ดูดิ open เปิดสัตว์โอ้โหเชี่ยแม่งเอ้ย เอ้า ไอสัตว์
Who'd have thought that?
กูเยี่ยวซะเต็มแม็กเลยเหี้ยแม่ง ยิงนัดเดียวเปิดเลยไอ้เหี้ยโอ้โหกูงงนาน นัดเดียวนะอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจไอสัตว์ ทำตกใจเลย อ๋อมาอยู่นี่นี่เองอ่าเข้าไปนะครับไม่ต้องออกมาไอ้แค่ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไปกูออกมาแล้วอู้ลงบอลบ้า ต้องเยี่ยวอ่า
That's the ticket.
เป็นของที่ระลึกไว้นะครับเยี่ยวเป็นของที่ระลึกไว้นะครับ อ่านะฮะว่าเราไปจากที่นี่แล้วนะครับโอเค เฮ้ยกูไปแล้วบ้านเกิดกู เฮ้ย โหตามออกมาตามออกมามึงมึงตามออกมาเหรอตามออกมากลับไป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 เชี่ยมึงไม่ต้องปั่นกูมึงไปเบดเบดลูกห่างพันฟ้าเงี้ย โอ้โหมึงจะมาอีกตัวนึงเหรอ มาเหรอเอ้ยโอ้กันไกลแม่งแรงมาทีเดียวแม่งดับอะสุดยอดใช้กัน ไกลแล้วนะครับ
I feel better already.
อ่าเดี๋ยวเดินรอบเมืองนะ สัตว์แม่งมาอีกแล้ว
You know, I'm really amazingly hungry right now.
เฮ้ยเราไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมัน What's up guys? Hey, what's up you guys? Yo, what's up man? เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของดีของดี อ่าอาหารหมานะครับ อาหารหมานะอ่า Hey kid, your parents are going to die. Free for America. Yeah. ไม่มีอะไรเลยนะอ่าอันนี้ร้านอาหารนะ Crazy Panda นะครับ ร้าน Crazy Panda นะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามากินอะไรหน่อยฮะโอ้หิวแล้วนะ เอ้ายังไม่ได้สั่งเฮียเลย ดูพี่แกเดินถือกรรไกรอีกแล้ว
Hello and welcome.
เฮ้ยรับอะไรดีครับ
I think I need a drink before breakfast.
ผมขอเอาเนื้อปิกาจูผัดเผ็ดแล้วกันนะครับ
I'm never shopping here again.
อ่าผมอ่านั้นขอจุลินทรีย์ลมควันแล้วกัน เมนูเฮียงั้นไม่มีหรอกใครจะไปแดกกันอ่า เออโอ้ยนี่พนักงานมึงเหรอเนี่ย งงงง พนักงานมึงเหรอเนี่ย
Ew, you might want to see a dermatologist about that.
เอ อเออ
Just saying.
รับอะไรดีครับ
Oh, I suppose you want some food now too?
อ๋อ มีแต่กรรไกรเหรอเนี่ยอืม
Jesus,
วันนี้เรามีเมนูนำเสนอคือเมนูกรรไกรผัดเผ็ดนั่นเอง
come
I guess I'll have one too.
อืม รู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยอยากกินกรรไกรเท่าไหร่นะ
Yeah, blah, blah, blah.
แดกๆแม่งมาเถอะ
Balls,
มีเหี้ยอะไรก็แดกไปให้หมด
cheese on that shit.
ช่วงนี้อาหารยิ่งแพงๆอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Uh, no cheese, thanks.
โอ้ไม่เอาชีสนะครับเฮ้ยอะไรข้างหลังวะเนี่ย
Largify that too, don't you stupid fuck!
fuck fuck fuck
Oh, I get it. Your beef comes from England.
อ้าวเครียดอีก นั่นมึงเครียดแล้วกูไม่จ่ายตังค์มึงเหรอเนี่ย
Oh shit, mad cow Tourette's zombies.
กูแค่ ไม่กินกรรไกรเนี่ยนะ โอ้ no no น
Take that, mad cow infected zombie biatch!
ี่
Yeah! Holy shit! It's still coming!
อ๋อ
Mommy! Eat this, you fuzz-accumulating turd ball!
อ๋ อ
Hey, man, it's the heads! You gotta trash their heads! Hey, you're right! It's all about the heads!
อ๋อ head head นะครับไปถึง head นะฮะ อ่า Bang boom headshot boom headshot bang อุ้ย bang
Have a nice day.
bang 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 หัวติดคนละ bang เฮ้ยอันนี้ อ้าวพี่เป็นอะไรครับพี่เป็นที่อะไรครับ เฮ้ยสัตว์เหี้ย แม่งเอ้ย Bang yeah you dead now bitch yeah suck some bullet เฮ้ย bang.